น้องก็หยิบจากตรงนี้อะ น้องก็กดแล้วก็กินน้ำ ไม่ ไอ้น้องออกไป
ไปกิน
ทำไมฮาบี้นั่งเป็นหมาเหงาอะ ฮะ มันเหงาใช่ไหม อืม เหงา ปะปะ ชีวิตฉันมีแต่หมานำชีวิตฉันตามแต่หมาเดิน อันนี้พูดจริงแบบไม่โกหกเลยนะ ที่มาของคำว่าตื่นมาหน้าก็เป็นอย่างนี้เลย ไป ไป อ่ะ ไปดิ โถ ไป รอดไป อันนี้ทำช่องอะรอดขาไป ไปดิ อยากวิ่งก็วิ่งดิ โอ้ย
น้องก็หยิบจากตรงนี้อะ น้องก็กดแล้วก็กินน้ำ
ดีนะไม่กินน้องเข้าไปอ่ะ
ไม่ ไอ้น้องออกไป ไม่ ไอ้น้องออกไป
ไปกินแล้วน้ำหมดแล้วเพิ่งเห็นว่ามีจิ้งจก
ไม่ออกด้วยตัวใส่เจียวเลย อุ้ยจิ้งจกหรือตุ๊กแก
จิ้งจก
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกได้ไงไม่ใช่
จิ้งจกไม่ใช่แบบนี้ ตุ๊กแก ทำไมหางเป็นแดนลายอะ
ไม่รู้จิ้งจกตุ๊กแกจิ้งจก
มันแลบลิ้นด้วย น่ารัก
เหรอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับจิ้งจกตัวร้ายกับน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์ น้องน่ารักไหม น่ารักที่สุดเลย
อะไรวะ
รีวิว น้องเข้ามาอยู่ในแก้วขณะที่เรากินน้ำ เก่งวะล่ะไม่กรี๊ดเลย น้องจะอยากออกนะคะทุกคน น้องทำท่าอุ๋งอุ๋ง
โกงวะ
อุ๋งอุ๋งอยากออก
โกงเกินคืออะไรวะ
ถ้าน้องจะแปลกๆนิดนึงนะคะทุกคน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ว้าว ว้าว ว้าว น้องขยับค่ะทุกคน โอ้ว้าว ว้าว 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 น้องออกไปแล้วค่ะทุกคน
เออก็มึงก็ยิงเลยZ2 Z2 เลี้ยวขวา
แต่น้องมาอยู่นี่แทนค่ะ
ขวาจ่าไปไหนนะ
หนักกว่าเดิมอีก
ขวาจ่าขวา Z2 เห็นป่ะ
เอาออกยังไงล่ะคะ
Z2 ตรงไปข้างหน้าไง
น้อง
แล้วไอ้ Z ตัว
พี่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะ ออกไปยังไงก็ได้นะ ออกไปอะ
จ่าขับไปดิ
เดินออกไป
เฮ้ยมันจะชนสะพานจ่า
ไป
อ๋อสะพาน
เหี้ย
เนสเล่ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่ ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่เยลลี่เยลลี่ ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่ ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่เนสเล่ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่เยลลี่เยลลี่